เมื่อุ้งค่ะพี่ดาวประเทน็นอะไรตัวกันดังของรายการเสียไปลอยจากเมย์ปกอ,นนะาาอกกันสองมือเน่เฮ้าค่ะเบ้ากันน้องจุมวันให้อันเนบนเดปเกี่ยวเจ้าซึกสู่ออกมาหลักข่าวเนินเนะ่ไล่มาบี้ที่ซ้อมว่า ของเสียวพิมพ์ดินได้เอาหมักหกสุเขานวันเนื้อนาจืนในเป็นการเน่ยป็นองที่ห้าจงอยู่อยู่ดีรายการก็ได้มาต่อไต่ใครพี่ดอกเขาค่ะอำจะว่าจังต้อ่อนอจว่าจังวให้แลจังโิววกตอ่อนมงรอยอ อยู่ในวันให้อยู่จมเล่าไก่เล่าหมูเฮ็ดตะเปีสูเสลไวไเข้าหมูข่าวแมวกว่าวันเลยวันนะ่ะกุยกาบพ่อปนเมืองตังไรขาวตอนนี้เมืองถึง็อยาดีเลยก็ย่าส่งข่าวว่าขัดถึงไหวดีไตอ่อนเพราะไหนคัดเจอเสลจะเอาไอโฟนอ่นเจ้าซิษย์สูืิอปน,นั่นเสลมาตก อมวนการการันเตห้าพิษหาถูกห้ามั่นใจผู้ลองเลยเด้มันเปลี่ยนปุ่นพรอนตัดดีไลอุปนั่นเย้าปีนอกอตั้งหลายกอบเลยเด้พราะว่จาจะปันแต้มืองเลยขอก็มันนำบ่เปลืงกันสังดังหมูอยู่ในเหล้าดังเกาอยู่ในรอยในธรรมกูวันนด้ก็เหมือนไก่อันบนขังไว้ เปิ้นเลี้ยงเขามันก็อะไรกินอ่ำเลี้ยงเขามันก็ตายกนานงานวยวันนั่นีอมันได้มันหลัดว่าเขาได้อยู่เนื้อพืนเดียวเขาได้ทบบนมือลองเตนั่นอยู่ตีเล่าหมูเล่าไก่เจ้าสึกสู้สิได้ลาบอยู่เปียกๆเยยบๆตั้งวันตั้งวันวยกาจึง้หิ้กก็เป็นคนสำคัญนะ เป็นกวนสจสำคัญเป็นกนหลจหลองของเจ้าซึกสู้ก็อหนึ่งก็อะไรวะมีข่าวเรื่องที่เจ้าสู้เฮาคาก็ส่งมรลูกน้องเขาเจีกการก็เดี๋ยวเลยมาเจ้าไหนก็มันมีอ่ะปีนอตั้งหลายเปปีออม,มากาเจ้าสู้เป็นสลาหา้าเป็นเปปีไต้หวันเป็นสลาหา้า ອາມນັ້ນກໍເຈົ້າສູ້ປຽນຕະປີປີດານັ້ນຫຼາຍກໍວຸ້ນດຸຍສອງສ່ຽຕະປີນີ້ແດ່ມັນເຂົ້າດິນເຂາມືກນີນືກີໃສກຢາກຫາສ່ຕະປີຈັບຈ๋าນກຮໃດກາກກາງດມືດ້ລ້ງຂົມູກໍບດ້ລ້ງກກໍບລ້ດນໍາມອກສອງຄືນກນພວ່າກົ กลับมากร่ลีส่งขาวมาในเมื่อจกเอาไอ h ฟ n e งเงนก็ซืกก้อมาเลยสักตั้เดียวล่ะเมื่อถ่วงก็กเลียวลุอถ่วงไปจริงไหนก็มีไว้ก็ในเรนนาตีปุ่นพอนปีได้นเมืออเลยขอข้าคาในอันไทยห้องว่าจะบีบก็ตายจะคลายก็รอดเพราะมีนี่ก็ตายเพรกีขึ้นปล่อยขึ้นเนี่ยมันก็รอด เหมือนไก่อ่อนอยู่ในมืออันว่านั่นเหมือนปีไต้หวอนเท่าไร่ดีงๆปีนอกานางไรเอ่อย้อนช้างในย้อนเบว่าอัมมีจันลริกอัมมีจันไรอ่มมีาบปีเงียอัมเรียเพียนหู้ีสังที่อันมันลัดไรอุบไรนั่นก็มันเป็นเสียมาตรองเตาในเหมือนแบบเป็นว่านะเมืองเขามันตรองอันอะไรอันนั่นไปอยู่มัมอนไรก็อยู่มันนั่นไป เวลาเขาเป็นเล่งเขามันอีสังก้ามันอลไกินอัะนั่นไม่ได้ผู้กูว่นไงบางว่าในยาเขากไก่ดั่งผู้ไหนยาอาหารหมูดั่งผู้เออปีน้องเขาขาววันนี้เป็นใจเฮ็ดสังก้อเฮ็ดอันอยอดบอว่าผู้องเต็เต่มันในอยู่เนื้อกุวยสิ่ายยองกุวยอยู่เนื้อเล่าไก่ชื่อเลยขันบรรจอม อยู่ในขอบหมูสิได้เป็นมูเจ้าสัวนี่กานันตุน้ยปีดอด่อนเท่าไหร่เฮ็ดสังเลมาชาล้างซับแดงเจไหน่ะจังไตอ่อนหา้าเนี่ยจักฮะยามหูจักกันดีปีนนหนึมันมีหมอกไกยด้งหู้มันมีหมอกไือมันว่วนกว้างหมอกไก่มันหมดทัศน์างทัศ์ให้จังไตออกข่าวหา้าเฮาหูกันดียามหู้จักันทำได้ไตอ่อนไดบ่มอยู่เนี่ยได้มเจะเส้นเป็นปีดอ่นท่าไหรเอาลองต้มันสิรการ กันนนั่นนมันใจหลาดว่าจุงสึกอ่าสียเดียดมาเอามาหกศูนสียเ้ยือสิหมู่วันกุ้นมือเงือมือว่าวันที่เปียนนในไต้หวันแล้ว่ไหมวันที่เปลียดเลื่นทวนหกปีสองเหิงชาสามปีนอ,นอองไหลไต้หวันเมื่อไยขอว่าเมื่อขยังเสีเยดมงสี่สิบมินินั่น ตีวันหูไข้ไผ่ออกก้างอุ่นก้างอุ่นอื่อกก้างอุ่นจีเวียงไร่ข่าไผ่ออกติ้งกะแต่อันนี่ว่าอ่าเสียเอียดนั่นอยู่ดังทำคำเสียดยืบะหกสิบแอมแอมยืดกว่าในวันกคนมึงกุยกากว่าเต้อใส่เหรียญผูกคนมึงเออ มันใจออกมาตึบนาสีจ้อยหักคันหลีหลีงามงามเสลยปับเน้เนี่ยหติใจมันลาดลาเนี่ยมันดึนเป็นจุงโคเขียววางให้สั่งให้ใต้อ่อนเมืองลอยโคลาดปีนอนนั่งไหะอะไได้นนนในนอนเย่ยแเปียกเลี้ยเงเยีาวอะม,มีข่าวก็หนังคือมันติเลยลาดขับ อามใจลองเต้ก่อนอนะคือมันเตะตึกหน้าสีจ้อยหาคันยิงงามงามเนีน่ยให้คนมึงว่าได้ยุงเตะคัดใจละเอะอทีไห้กำไรอีดีรายการก็อามยุงได้อ่อนก็ว่ายุงก็ว่ากุา่ยกะถามมือปีดเาเขาขาดตั้งหูคายฮ่าไปออกก้าวหุ่นยิ้มหอมปล,ลีชื่อไห่ตึกนี่อ่าสีเขาอยู่เศร้าไหว ทีไหนยอยู่ฮหยี่วนมือเขาเขาล่ะว่าซิกโคไลเขาานานแต่เขาทนนาอนหิ้งเงาอาอยู่ว,ยว,ว่า,า,วาย่อก็มีได้ได้สาจว่าโคไลเขาสอดหมากเปียกพึ้งบ้างโคเขียวเป็นเพขึ่งกลางนั่นเออมันก็จังปีนกว่าไรอะี้เปินบบห้องมาสอดหมากเว้ยกามาโคศูนย์อันว่านั่นดตได้เอาปลิงมันกว่าร่องมือปีนเอาตั้ง ก็ยามผูจักอื่จะห้ามาหกสุน์ทีแล้วเ,เปียงไม่ได้กว่าตั้งเสด็จตอดกันดูๆเติบตึงเติบตึง,ตงเป็นอย่งนั้นะ่ะเกวยกาปองว่าอา,อ,อาสีของเสียวขึ้นได้ก่อนเลยมีตัะผีตะปองตบควายเลยแต่ไม้มีซึกออยู่อันนี้นั่ะแต่เด้ปล่อยได้มาหกศูนย์ๆๆนะอย่านี้เอ๊ะลองได้ไหมีช่ไหเกวกะ ในโคไลเขาก็ามันจะเขาเขามีจะนั่นปันเขาอยู่ว่าคนเมืองก็รับว่ามีจะเฮ็ดสังเลยคลเขียวสำหรับเมียนร์สวยผู้เขียนอันว่านั้นเขาเฮ็ดสังดีก็เยาว์มันก็ตื่นว่าเขาม่จอคนนีปีนอตั้งหลายเขาเลี้ยงเขามันอยู่สีดาก็ มันดีมากมันว่าเป็นผู้เขียนมันแทาทุกคนเหมือนเพาาิ้าฮะเหมือนนางลุงจันตาเอาววาเหยียมแบบพังก้อมพังตาเลตัตผุน้งพ่อเหยียมพ่อหล่ปาากกมีดอกขาก่อนเหมือนนางกุ้งยื่นไหนเขาย่างเทียบโคกะลายอย่างเอาเผอตาย้ทไหนเลี้ยงเขาเขาตีๆก็ยังมักมันว่าเป็นผู้เขียนอ่ะเออพวกใครว่าดีกัน ปอกไครนี่ดีกันปอกไครเอาลองกันสิได้ไหปีเราทาไหร่กูก็เจียนใจยอยากัวนด้วยว่าอัมมีอาสีอัมมีของสีก้นมืองกว่นนั้นกน้นซิอก่อ,อนตอนหลังนั้นอัมมี่หอมอยู่หอมยอะพอเนแ่เบียบปิองมันสิไดกับป่วยหมากจึ่งนั่นแหละป่วยอย่างไรฮะก้นมืองเขาล้วอเขาได้เป็นซือ้อหละเก็บขีก้นเมืองอัมใจซืกอเรื่องเจือเงนินกว่าผัางลิเปนกว่าเพียวหมาแจ๊บโคก้นมือทนะเราหมเฮ็ด กูก็เขาพูว่าอาชีพเขาเนใจกูติดปีนอน่นนางหลเอออันนี้ก็ดีอาไปใครลบว่าอันใต้อ่อนเบื้องลอยขอก่อนเลี้ยงเข้าหมูเข้ามาเข้าเมียวเลยเลี้ยงไก่บรรเจ้าสู้อันผู้ลองสังดิติที่อยู่ขึ้นตีวันให้นั่นสิเลยกำกำออกมาเป่ามาสมากมาโนมาโซนอยู่นั้นเป็นอันเป็แเลี lọt câu ya nơi trùng vuông hâu hở hắn thích nếu chung sức à xiên à, cả là chữ giàn văn mừng cái này thế là khả năng Tây bản hết lại cả này lấy nên xích khô kiểu lấy ba xích khô lai quê tay bản hết đang là cả nó bị vẫn chạy đồ đây hết là đồ đây là tiền tiền mua mắng lên đi kia เอ้ควนมมเมืองมีบ่าอไปควนเมืองเดิมอยู่มันนะเอออันนั้นได้กเฮียางาเลยพรมจะลองตีเลยมานี่ว่าผายดังจันเนี่กว่าปล่อยหม,มักเสาวันคนเมืองนี่มันเมนกะเอ้ยดีเท่าขาหน,นีควนเมืองเนี่ยอันเป็นสื่อกลางเป็นข่าวกลางทำเครื่องบังเวอร์ผายแล้วนั่นเนี่ยตีละละต้ล่าตีเล้งซึ่งไหนรายการเสียนไปเนี่ยมจะรายการพูดด้วยยิงนะ ฮอกไว่กับยามามาหอยคอมีนาตีเช่แต่เดกเกลิดปันโคเขียวไวเฮ็ดจึงนั้นาจึงไหนฮาอันเหลือกันจันหลุไลนั่งยิงจึงนั้นจึงไหนอะมีนาตีได้แต่ได้มาเตรียมเกลิปันโคเขียวเตี๊ยก็เตีมเตี้กตงเตี๊ยกการันกุยบิดารังไงเออไต่ายวันนี้เปลี่ยนไปไต่ถุนีคู่ยาวาวันมดเผาเป็นเผาเผาอเป็นเครื่องมือจุ่มลหล ฝากไว้ไตอ่อนลาดนั้นข่าวตาู้ปลอมกาหน้าเฮ้ยสิ่เสียดายเขาคำเรื่องข้อที่สองตี๊ยวหลงจุงยิบก่องปีเขียววันให้เลยขิงก้างขิงเหงาใครเทียงกันมาลอยๆอําขามไร้เหีปีน่อรังหลายเขาลัดว่าเก็บซึบย้อนซึบ อําปันอําไลอําส่งมาตีมือยอบพังกวยเออวนวันคนเมืองหลยขีงการขี้เองเขาเนาวันสีคส่คู่เองสี่คู่เว่งน้องเขียวต่อชากองพ่อหรี่ลุงกลางรเหงมันก็เคยกูตายอไนะไรมาเลยสุรัว่าเอาคนเมืองกว่าพกึกพอนส่วนการเสดษฐีส่งมากเจ็ดขีวนเนาวันนานาขึ้นอ,อันสูญยอกว่าในเพราะอะไรกเหือนัน่นดังแต่ปล่อยมาลู สูสามาย้อนซึกใหม่เก็บซึกใหม่เข้าเดยกว่าเอาดีแล้ววันลวันลหน้ากวันกันไปพูใหญ่หมอกันไหหรือคนเฒ่าคนเก๋กุ้ยผูเห็นก็กุ้นดิบหตายไปนะคขเขียวกระดาษ่างหวอันเขาย้อนเนี่ยสุรุไรปันป้อมปาาีมันยอดก็ลยวเห็นไหนหอมมา ดีดอหูปันญญาลังไงเอออะไรที่ที่คือเราทิ้งการที่เห็นคนมึงเขาว่าล่ะว่าหัวเขาอะไรพิษสมัมันหกมันชาอย่งนีก็ย่อป่าวว่าคว่เขียวอยกว่าห้องกว่ายืมมาอล้รเนี่ยเอาคนมึงได้กว่าเฮ็ดซึกสัวสัวเอาคนหนุ่มน่ยวันนั้นน่าเอาคนมึงได้กว่าพวกคนสวนกลางใด้กว่ายื้ใต้ดอใต้กว่ายื้ซกขัลนี่มันปล่อไว้ีสังละ เขาหลังกันยื้กันได้บอกว่าเพียวเจือคือเขาขึ้นจาเ้าะสุภาษ่ยม,มาในเขากวนเท่าก้อยี่นี่เลยจ่อยสูเเลยวันตั้งวันสี่คู่หรืงสี่คู่น้องเขียวก็มีหมาหาสีเหมือนกันกลุ่มกับว่ามนหวมด้วยยี่เนี่เป็นรองเต็มมีรองมีดังมีเหตุมีผลปีหนอต่างหลายเออมันเป็นกว่าเ้เหมือนกันอันไห้จุม่มบอนให้จุ่มโคเขียว หนึ่งกัมก็ย้อนซิสสองกัมก็เกียบซิสป้าบันถามสัวสุริกติคโคลายห้าเอามือพึ่งคว่มสอนการที่วันให้สเสดแต่รีมาเกียดขี่ในะวันนงหาน้าเฮาในเอิงซัวเอาควายน่งปันมายังตีมาเอาเทียงปีนอทั้งหลายวันเมื่อเขาเด่ถามไม่รู้จัเขาเกิดลูกกูเลือนฮะมันเจอหูปีมหาหูเลือนเม,อนามาเก็บสิสเนี่ย ซิหนึ่งก้อนได้แต่ได้เบียกกองออได้แต่ได้คู่ได้ไนี่ยจะเลยเกิดเยอะมากมากเลยอะดูแล้นคนมึงเนี่ยเอออันนั้นก็มีดองตอกเตียบกันเข,ข่งแข็งกันไหมยอนขนาดนี้ยอดมามัน,นเปลี่ยนแปลงกันเต็มด,ดี่เต็มทนุนอะปีดอหกพันแหงทั้งหล,ลายวันสี่คู่เอิงสี่คู่วี่ง้องเขียวนดนเด้เปลี่ยนไหวไ้เนไ่้ quân mừng là và áo họ quân thầu vào đây quê cả thì đây dư màn là cô dư tay cái này không quá mỏng lộ chiếu còn hô gò biến đô mô hạt là và quân mừng này của vì hình chưa thì trở lại dựng cái điểm của video này thì trở lại là chỉ cả lại chữ cả lại mặt hả ở nó đều vào cả cái này สซึคลอยซึคลอยเนี่ยมังก้อนเนี่ยเขาเป็นซึข่าปีเมื่ออยู่ขึ้นเย่าก็ซึคลอยอันยำอยู่ป้อดของศิลปะไปซึแนั่นโคเขียวมาโคได้บางกุ้งมื่อบ้าหมดสิตีเอิ่นสี่คู่เอิ่สีค่คู่น้องเขียวให้กว่าเฮ็ดสิหลอนวันให้น อันยามเป็นซื้ของเสียก็คิดใจอันนับไปเมื่ออยู่เพื่อนห้าอันนั้นก็อันจ่วยการซึกหา้เาเพียเมื่ออยู่เพื่อนให้ศศก,กว่าเฮ็ดซึ้รลอตมาไลอันความได้วิก่กาเขาปันด้างหลึกสองด้างนะมีน้นไหลซื้กเก่าอาเสีเยเแน่นตีเล่เฮ็ดโคเขียวตีเล่เป็นซื้อลอตสอง สาเจ้ว ok ่าอ like. ําเหตุอําพ่อมอัมเมาตายมีสองข้อว่าให้เลือกอ่าผัวได้เลือกสิ่งนี้ตีเอาตั้งตายตีกัเหตุตะปี้เกี่ยวว่ังให้นี้มีสองข้อว้าแบบนั้นเขาปั่นตีนอ่อนั่งไหนเออหลายๆข้อเจื้อนรับไปเมื่ออยู่เพื่อนหน้านั้นก็เจื้อนใจการซื้อ้าปีเย่าเมื่ออยู่ขึ้นถามเขาเลยดู ยาเดียวกูี่เนยั่ในมึงคืกอกบบ่ทองเนี่ยเฮเฮซึ้อลอนวานให้อ๋อค่ะยินดีค่ะเบลน,นะคุยกัไรเฮีซืกอนั่งสองมาในบ่เฮก็ตายหายหลายเป็นมีอ้อจากมือเฮีนก็บอกว่ามือตายกันนั่งไม่ไ่้ปีนอนน่น,น,อา,า,นองางหลข้อเลยก็ม่แข้มขในบ่เสียไปมืองว่า มันชาชานเนี่ยโเลยก็เป็นอันหยาบลงหลายๆลองเตีมันไนพเกข้า,ขาย y า m ฮเฮสิก a เนี่ยขาป่นหาปียาป่าว่าข้าคุณพ่อนเนี่ไดีเด็มทนแต่เจ้อจางวันมึงข้าอยู่เนอเป็นการด้ตับซิ่งนนันเีต็ตอะเผียยนี้นี่มีลักน้ำเตียดโตเตียก,เ,ยกเองไม่อยู่เพืนอะ่ะขาเขียวมาตีได้ดมามเฮสิกขาเฮสิกร้อนรึลาน่ เออพี่นองอั้งหลายสองมาป้อมเย็ดก่อดตายมีคอเลสาสั์มีคอเละ่ะอันถวยจะง่ายไปเออกวรไปเจนั่นสิกเกาาสีอยากเจนี่เอออันนี้ก็เฮาคาหันว่า ลายเห็ดลายสังลายย,าลาย,า,ลา,ยาลายเกาลายเต่าลายเฮ็ดหาเมืองเฮาลู่ห้ามขย่ยอันโคเขียวกับหัดนั่นหัดวันแล้วก็วันนั่นห้ามคนม,มึงหวังก็อย่างห้องเขาว่าสิบวันห้ามยามเดี๋ยวเลยเด้ตีเตะต,ตีป่อตีเปลี่ยนมันได้มันลูกตีวันให้สเสร็จเเปลี่ยนมาอยองลองเฮ็ดสิบหมอ,อย,มยอะกมาย้อนเข้าสาราย้อนนินทางถึงเฮียมเด้อ ยามให้สิกเก่าก็เฮ้ยเฮ็ดสิกรอ้อนมพรามเฮ็ดตายเปิงการใช่ไหมมันมีมาอะไรจริงหรือเปล่าดินใต้พี่นอ้องเขาว่าเออพี่นอ้องเข้าขาก่อวุ่นด้วยตีขามตายฮะตีขามเป็นสิกร้อนมาให้มีหางลำค่ะกไ็ได้เออยินโจมพี่นอ้องเข้าขาตีอะไร ปันเฮียงไล่การเลยคู่รองข,างาข่าวเงาคือดันข่าวรองติเนอมึงได็กยาวว่าจอยแช่จอยบุญพียดันไล่การกันนั่นคุยจมบะจมตุ่มคมสบบมบูรณ์ยาวห้องกองหลังย้อนว่ามีปีรอเขาคาปันเฮียงบุญดาเมืนะ่อนี้หมดสุข